เหมือนตำหนิว่า
ใช่เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่เรื่องเสียนะ
อ่าฮะ
เนี่ย พี่จิมเห็นตรงนี้ไหมพี่
ครับ
ตรงนี้จริงๆมันมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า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 
แล้วผมตัดออกตัดช่วงนี้เอาไปทำช่วงแกนเพลาตัวนู้น
อ่า ครับ
ก็คือย้ายตัวนี้ให้เป็นหลังคาแบน
อ่า
ทีนี้พี่ติร้านค้าที่แม่เขาเสียเนี่ย
อ่า
เขาติว่า หนึ่ง มันนูนตรงหัวสันโหนก
ด้วยความที่มันยังไม่เสร็จ ด้วยแบบผังมันยังไม่เสร็จเนี่ย
ไม่คือเขาเห็นไปแล้วพี่คือเขาเห็นไปแล้วว่ามันเป็นนูน
อ่า อ่า
เลยทีนี้ผมมาตัดออกและย้ายตำแหน่งเข้าไปจากแกนเพลาตรงนู้น
อ่า
ทีนี้พอหุ้มถึงทุบตรงเนี้ย มันจะสวยแต่ตรงนี้มันจะแบน
ครับ
ตรงนี้มันจะแบนเป็นหลังคารถ
อ่า
อันนี้คือเป็นเรื่องที่ผมเก็บเอามาแก้ไขพี่จิม
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้คือไม่ได้ว่าเขา
ก็คือจริงๆแล้วมันสมควรจะแบนหรือว่ามันสมควรจะโหนก
แบน
ควรจะแบนนะ
ใช่มันจะแบนราบลงไป
อ่าฮะ
จริงๆแล้วมันต้องแบนแต่ตรงเนี้ยมันต้องขึ้นมานี่
อ่า อ่า ครับ
แต่ตรงเนี้ยมันจะต้องเว้นใบพัดเว้นใบพัดเพื่อไม่ให้ติดเป็นช่อง
อ่าฮะ ครับ อ่า
เวลาเราหมุนใบพัดอะเวลาเราติดเครื่องแล้วหมุนเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ตรงนี้มันจะเป็นช่องว่างแล้วหุ้มทั้งหมด
อ่า
เมื่อวานเนี่ยผมได้แก้ไขตอนเย็น
อ่าฮะ
แล้วก็ไปทำแถบถนนช่วงเช้าแล้วก็หนีไปตัดหญ้า
อ่า <laughs> มาเดี๋ยวตามมาดูกัน